เอ่อ สวัสดีครับทุกท่านนะฮะอยู่กับผม DaddyCanadu นะฮะวิธีการเล่น เอ่อ Bow นะฮะเล่นธนู เสียงอาจจะอู้อี้นิดนึง แล้วก็วันนี้แบบ ไม่ อะไรนะ ทำธุระเสร็จก็มานี่เลยนะ ธนูนะฮะมีหลายคัน ก็ หลายรูปแบบดีกว่า เลือกอย่างนี้ดีกว่า คือวิธีการเล่นธนูนะ ทุกคนจะเข้าใจผิดคิดว่าเล่นสายรอจะดีที่สุดใช่ไหม จริงๆมันไม่ไม่ไม่เสมอไปนะฮะ ยกเว้น ธนู อ่าของ Fatalis ครับอ๋อแล้วก็ สำหรับคนที่ผ่าน Fatalis นะฮะโดยการโซโล่นะ คุณ you are real man นะฮะคุณ พ่อแม่คุณต้องภูมิใจ นะฮะการที่ผ่านบอสเวนเนี่ย แล้วผมก็ ผ่านแล้วพ่อแม่กูยังไม่ภูมิใจในตัวกูอยู่ดี โอเคฮะ เรามาดูกันดีกว่า นี่คือ build ของผมนะฮะ Agitator จะไม่มี Attack Boost เข้ามา บางคนจะเล่นเอ่อ Heroic กับ Attack Boost นะฮะ เดี๋ยว Fatalis Remove Skill Cap นี่คือ Skill Cap นะฮะ ถ้าสมมติผมเอาชุดใส่ ปกติอะ ไอ Challenge เอ่อ Skill Challenger หรือว่า Agitator นี้มันแค่ห้า ตอนนี้มันเป็นเจ็ด ไอ้นี้ด้วยนะฮะ ทีนี้ ถ้าเราใส่ เซตของ Fatalis สี่สี่เอ่อชิ้น เราจะได้ ก็ได้ไงครับ Spare Shot กับ True Sharp นั่นก็คือถ้าสมมติเราฟัน เราจะไม่ได้ เอ่อถ้าเป็นแบบพวก melee กันนะ ถ้าเราฟัน เราจะไม่เสียคมครับ ถ้า skill นี้ทำงานนะ แล้วมันมันสูงด้วย Spare Shot ก็ตามชื่อครับ ก็คือจะไม่เสียกระสุน เหมือนกัน เหมือนกับชุดเซตของซับพีว่าสมัย ตอนที่ยังไม่มี Iceborne เข้ามา ยังไม่มี เอ ที อะไรพวกนี้เข้ามานะฮะ แล้วก็ Health Boost เอ้ยไม่ใช่ Health Health Stamina บวกหนึ่งร้อย at the start of a quest ก็คือ จะ มีเลือดหนึ่งร้อยก็จะกลายเป็นสองร้อยถูกปะเพราะปกติของเราเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย ถูกไหม จะกลายเป็นสองร้อยแล้วเลือด cap stamina ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะ นี่คือ build ผมนะฮะ อันนี้คือเล่นรอ ธนูรอนะฮะ เดี๋ยวก็จะสอน combo ด้วย เราไปดูที่ combo ดีกว่า combo ของธนูส่วนใหญ่ที่เขาเล่นกัน คือ ง่ายๆครับ แต่ต้องมี skill นี้ก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ จะให้ดูก่อน ต้องมี skill นี้ก่อนนะ ถ้าไม่มีจะเล่นยาก และผมก็ไม่แนะนำให้เล่น ธนูก่อนจบเกมหนึ่งครั้งนะฮะ เพราะว่าในการจบเกมหนึ่งครั้งมันจะมีโอกาสที่คุณจะได้เอ่อ Mighty Blow มา ถ้าคุณไม่มี ก็ไปฟาร์มก่อนได้โดยอาวุธอื่นนะ อ่ะผมเล่นใน พี ซี นะจำไว้ก่อน ไอเนี่ย close range coating coating ก็คือเป็นยาเคลือบนะครับ เพิ่ม damage paralyze อะไรพวกนี้ ธนูพยายามเน้นเป็นธาตุเล่นเป็นธาตุไว้นั่นก็คือเดี๋ยวผมลองยิงเป็น combo แรกให้ดูนะฮะ dash หนึ่งนี่คือ combo ที่หนึ่ง สี่ร้อยฮะแล้วเรามาดูนี้ ใส่ close range อย่างนี้เข้าไป จะกลายเป็นหกร้อยเห็นใช่ไหมอ่า นี่คือ combo ที่หนึ่งนะฮะนั่นก็คือ dash shoot shoot spread เห็นไหมซึ่งใส่ power coating มันก็จะแรงกว่าเดิม combo เดิมนะฮะ เห็นปะเท่ากันปกติ แต่ว่า combo ของ bow ทั้งหมด เท่าที่ผมรู้มีแบบเมื่อกี้ แบบนี้ที่ถ้ามอนล้มนะมอนถ้ามอนล้มเมื่อไหร่ให้ใช้คอมนี้ combo นี้ได้เลย อ่า นี่ combo เก่า ส่วนนี้ใหม่ เห็นไหม damage มัน เนี่ย มีแค่นี้ แล้วก็เดี๋ยวต้องรอนี่กัน เป็นแบบนี้ก็จะเก้าร้อยเก้าร้อย damage แต่ว่าถ้ายิงกับไอเนี้ย คุณจะไม่สามารถเห็นแบบว่า damage จริง ๆ ของธนูได้ในการทำในแต่ละรอบอย่างเงี้ย combo ที่สองนะฮะ ใกล้ๆต้องประมาณนี้เลยนะ หนึ่งครั้ง dash จำไว้ dash ยิง อัดอย่างนี้ แล้วไปเรื่อยๆฮะจนกว่า stamina จะหมด แล้ว trick ตอน stamina หมด ก็สมมติคือ อ่ะ dash ครั้งสุดท้าย ยิงอย่างนี้ อย่างนี้เป็น combo แรกใช่ไหม dash อย่างนี้ ยิงปุ๊บ อ่า สมมติว่า stamina หมด เราใช้ ulti อย่างนี้ได้นะครับ Thousand Dragon หรืออะไร ก็แล้วแต่เรียกเลยสบายนะครับ นี่คือวิธีการเล่น bow เป็น combo นะ ส่วนอีกอันหนึ่งก็ ที่ยากที่สุดก็ควรจะเป็น combo ที่ต้องมี Mighty Blow อะแต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่มี ถ้าคุณไม่มี Mighty Blow นะ เดี๋ยวแป๊บนึง ถ้าคุณไม่มี เอาอันนี้มาใส่ คิดซะว่าไม่มีนะฮะ คิดซะว่าไม่มี ก็คือ จะบอกให้ dash หนึ่ง ยิง อย่างนี้ แล้วต้อง dash อีกรอบหนึ่งแล้วยิงเป็น spread นะฮะ จำไว้ อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ยิงอย่างนี้ มันจะเป็นพอดีอ่ะ เดี๋ยวนะ dash หนึ่งครั้ง ยิง dash หนึ่งครั้ง ยิง แล้วก็ spread เห็นปะ spread อันนี้ก็เป็น combo นะฮะ ก็คือ spread ยิง สไลด์ spread แล้วก็ combo อีก combo หนึ่งที่ผมไม่ค่อยใช้และไม่ใช้บ่อยแบบนี้ มันก็นับเป็น combo นะ เพราะเราวันนี้ เนี่ย แล้วก็สไลด์ แล้วก็ spread แล้วก็ spread แบบนี้ครับ นี่คือวิธีการเล่น Bow เบื้องต้นดีกว่า ส่วน ธนู ธนูที่ผมแนะนำมีไม่กี่อันนะฮะ พวกคาจาหมดเลยเกี่ยวกับคาจาหมดเลย แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปทำในอีกวิดีโอนึงให้แล้วกัน โอเคนะฮะ ส่วน setting เดี๋ยวให้ดูก่อน อ่า นี่ setting ของผม วิธีการเล่นธนูนะ วิธีการเล่นของระยะไกล ดูไว้ได้ฮะ เผื่อแบบคนอยากเล่นในเมาส์ ก็คือคลิกขวาเล็ง คลิกซ้ายยิง spread ก็กดไอ้เมาส์สี่ เมาส์ห้า แค่นี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนของ ปกติมันจะเลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงใช่ไหม ใช่ ผมก็ปรับเป็นหนึ่งกับสอง สาม เลขสามจะครับ เดี๋ยว เนี่ย เลขสามจะข้ามไปคนนี้ สี่กินยา ห้าหนี ตามนี้เลยที่ผมตั้งไว้ เห็นไหมก็ขอให้ทุกคนได้ความรู้ไปบ้างนะและวิธีการเล่นธนู แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ผมจะพูดก็คือธนูเอาไว้เล่นตอนที่คุณจบเกมแล้วหนึ่งครั้ง เท่านั้นนะฮะถ้าว่าถ้าคุณเล่นตอนที่แบบยังไม่จบเกมแล้วมาหยิบเลยอย่างเงี้ย แล้วแบบไม่มี Mighty Bow นี่โอ้โห ยาก ยากครับแล้วก็คนส่วนใหญ่ก็จะชอบยิงแบบนี้กันมากกว่า อย่างนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ยิงแบบนี้กดรัวๆเลย จะเสีย damage ไปสองร้อยถึงสี่ร้อยนะฮะ เพราะฉะนั้นพยายามเล่นแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมเอาเลยเราก่อนไปแล้วกัน เห็นไหมหรือถ้าเป็นเกราะหนา อย่างเช่นตัวไอ้ถังนี้ เห็นปะมันก็อยู่ประมาณนี้ ถ้า test damage ก็เก้าร้อย mod ผมก็ไม่ได้มีลงอะไรนะ ก็ขอให้ทุกท่าน ได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อย นะฮะเกี่ยวกับการเล่นธนูใน Monster Hunter แล้วก็ช่วงนี้เป็น festival ของฮาโลวีนด้วยนะฮะก่อนไปเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูชุดเซตของฮาโลวีนไว้ก่อน ถ้ามันให้ผมเปลี่ยนได้ ไม่ได้ไม่เป็นไร โอเค back to my room แต่มันให้ผมเปลี่ยนนะ ถ้าไอช่วงนี้เป็นอีเวนท์ที่คุณจะสามารถจะได้ layer ของ ลีออนอะไรพวกนี้ด้วย ถ้าอยากได้อะนะ แนะนำไปทำซีโนกามันมาแค่อาทิตย์เดียวนะฮะ แล้วก็ เอ ที เบลคาน่าก็มาแล้วนะโคตรยากเลยกว่าจะผ่าน เป็นของพาตาลิสนะฮะ อ่า อันที่ผมหมาย อันนี้ เนี่ยสวยนะไอ้วงผมคิดว่าสวย อันนี้ต้องไปตีราจังนะฮะ อันนี้โทบิเกี่ยวกับอีเวนต์ ซึ่งมันเริ่มนอกเรื่องละใช่ปะโอเคงั้นก็ อย่างที่ผมบอกนะฮะ ธนูแนะนำเป็นของคาจาทั้งหมดเลยนะ ไม่ใช่คาจาที่แบบเลเวลอะไรเลเวลเจ็ดต่ำกว่าเลเวลเจ็ดอย่างนี้คือไม่ต้องเอามา เอาแบบคาจามาอย่างเดียว เดี๋ยวผมค่อยคิดอันนั้นให้อีกแบบนึงโอเคนะ สวัสดีครับ